กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ ช่วงนี้ก่อนที่จะฟังฤกษ์งามยามดี คุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะ ระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบ แล้วส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก มากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยค่ะ คุณนราพัฒน์ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าสามศูนย์ นะคะ เวลาเกิด แปดโมงตรงวันอังคารถามความรักค่ะ
ปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องนะครับ ถ้าคุณประคองผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้หมายถึงว่าตัดตามอายุย่างกันนะฮะ ปีนี้ ดีขึ้นแต่ก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องแหละแต่ยืนยันว่าน้ำหนักมันจะลดทอนลงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรารับข่าวได้ นะฉะนั้นก็ประคับประคองถ้าคุณพ้นปีที่แล้วมาได้ปีนี้ก็จะดีขึ้นในทางกลับกันถ้าคุณไม่ไม่พ้นปีที่แล้วนะหรือไม่มีคู่ในช่วงที่ผ่านมา เกณฑ์ในเรื่องของความรักคุณมีเกณฑ์รักใหม่แต่ไม่ต้องรีบร้อนดูให้ดีๆนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคุณธัญมัยค่ะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าสามเก้า เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีวันจันทร์ ถามเรื่องการเงินครอบครัวแล้วก็โชคลาภค่ะ
กาลีจี้ไปที่อรินะครับก็ งานด้วยสองเรื่องเลยนะครับของคุณเนี่ยหาโอกาสหมั่นทำบุญน้ำมันตะเกียงที่วัดนะทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของสภาพคล่องรวมถึงงานที่มันมีโอกาสจะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกรณีถ้าคุณทำงานอยู่ ส่วนแง่ของการเสี่ยงโชคไม่เด่นความรักปีนี้เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการประทะให้หลีกเลี่ยงการประทะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณมงคล หก กุมภาพันธ์ สองห้าสามแปด นะคะ เวลาเกิดตีสามสามสิบเก้านาทีฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ถามเรื่องงานจะสอบตำรวจได้หรือเปล่า แล้วก็ถามความรักด้วยค่ะ
เกณฑ์สอบใช้ได้แต่อังคารกาลีนี่สินะครับอย่างนี้ก็ทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็ให้คุณไป อย่างนี้ฮะให้คุณซื้อมีดโกนก็ได้นะครับแปดอันหรือแปดด้ามเนี่ยถวายพระสงฆ์ นะ เตรียมความพร้อมให้ดีๆส่วนในเรื่องของความรัก ความรักถ้าโสดได้เจอครับ ถ้ามีคู่อยู่แล้วนะปีนี้ก็ต้องบอกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากขึ้นนะเกณฑ์สอบใช้ได้นะแต่ว่าสิ่งที่จะสอบนั้น คือถ้าคุณจะสอบอย่างอื่นเนี่ยผมจะมั่นใจเลยแต่ว่าสอบตำรวจหนึ่งต้องเพียรให้มากและไปทำบุญเสริมอย่างที่เรียนนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณจรุงใจนะคะ สี่ กันยายน สองห้าหนึ่งหก เวลาเกิดบ่าย สามโมงถึงบ่าย สี่โมงเย็นวันอังคาร ออกจากงานเก่ามาค้าขายดีหรือเปล่า และขายอะไรดี
วันอังคารโอเค พูดอยู่เสมอฮะถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย นะ ก็ควรจะมีอาชีพหรืองานที่มั่นใจรองรับก่อนเดี๋ยวลองดูนะครับว่าควรทำอะไร ที่เด่นที่สุดในพื้นชะตานะครับแต่อาจจะต้องทำบุญมากหน่อยก็ทำพวกเครื่องดองของเมา ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่จริงๆถ้าผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้เนี่ย ปีนี้ถ้าอดทนต่อในแง่ของงานก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆนะในความหมายอาจจะเป็นสายความก้าวหน้าก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจตราบใดที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบและอยากทำอะไรนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณไม้เลขบ้านหนึ่งสี่ค่ะ
จักรพรรดิบ่งถึงเกียรติยศชื่อเสียงความเป็นผู้นำดีครับ
ทะเบียนรถหนึ่งหกหกเก้า
โสรสก็มั่งคั่งสมปรารถนาหกเก้าเสน่ห์และความสำเร็จ
เบอร์โทรศัพท์หกเก้าค่ะ
เหมือนกันดีหมดครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาเจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าสองเจ็ด เวลาเกิด เจ็ดโมงตรงวันพฤหัสบดี โชคลาภการเงินแล้วก็ถามว่าเลี้ยงสัตว์อยู่จะรุ่งหรือเปล่า
อืมพฤหัสถูกต้องนะทำเกี่ยวกับอ่า ก็เรียกว่าอะไรปศุสัตว์นะทำฟาร์มอย่างเงี้ยมันก็ ก็ต้องเรียนว่ามันไม่ค่อยเด่นในพื้นชะตาสักเท่าไหร่ นะครับเว้นแต่ว่าลักษณะอาชีพที่คุณทำคุณลงไปคลุกคุณมีการจรมีการเดินทางไม่ใช่แค่นั่งกำกับดูแล แล้วก็ในในเรื่องของประเภทสัตว์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทางเทคนิคมันทำได้ไหมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดพวกนี้ อันนี้ฝากไว้พิจารณานะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชค ไม่เด่นแล้วก็ปีนี้เนี่ยให้ระวังในเรื่องของพวกระบบสืบพันธุ์ด้วยนะครับ จ้ะ
เลขบ้านหนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองเนี่ยห้าสองพระฤหัสจันทร์เป็นดาวคู่ธาตุดินเลขบ้านถือเป็นมงคลอยู่แล้วแต่อาชีพปศุสัตว์เนี่ยหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยให้ชีวิตสัตว์เดือนละสิบตัวเลยนะครับ
ทะเบียนรถหกสองสองค่ะ
อันนี้สุภเคราะห์คู่เสริมเสน่ห์เลขหกดาวศุกร์ก็เสน่ห์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของเงินสด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณดนุสรพัฒน์นะคะ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อย เวลาเกิด สิบหกนาฬิกาตรง วันอังคารนะ ถามเรื่องงานเรื่องเงินค่ะ
ตอนนี้ย่างห้าสิบแปด ดูหลังวันเกิดนะครับหลังวันเกิดเกณฑ์งานไม่ดีเลยนะครับถ้าไม่ได้มีปัญหาคือตอนนี้อาจจะมีอุณหภูมิแล้วนะฮะหมายถึงว่าเริ่มดูจะกลุ่น แต่หลังวันเกิดเนี่ยถ้าไม่ได้มีปัญหาเยอะก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง สำคัญนะฮะอย่างที่พูดอยู่เสมอว่าหาสิ่งใหม่ให้ได้ก่อนเพราะเกณฑ์งานของคุณเนี่ยไม่นิ่งสองปี ทั้งห้าสิบเก้ารวมถึงหกสิบ นะครับส่วนในหลักการทำบุญเสริมหลังวันเกิดเนี่ยให้ไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือถวายปัจจัยให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธวัดใกล้บ้านก็ได้ ลองชื่อนะ
ดนุสร แล้วก็พัดนะคะ พอพานเหมือนอากาศชอช้างรอเรือการัน
นี่ความจริงก็น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะเนี่ยดนุสรณ์พัฒน์โอเค
นามสกุลสุขพันธ์ พันเป็นทอทงการันนะคะ
ไม่มีสระอุนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ถือว่าใช้ได้ไม่ต้องเปลี่ยนอีกนะครับ
จ้ะ ทะเบียนรถ สามหนึ่งหนึ่งเก้า
คู่หลังดีฮะเป็นหลักฐานความมั่นคงแต่คู่หน้าเป็นคู่ศัตรูทำอะไรจะติดขัดใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะ
เบอร์โทรศัพท์ สี่หนึ่ง ค่ะ
ก็เป็นเลขแห่งความสำเร็จถือว่าดีครับ
มาในส่วนของนะอีเมลกันบ้างนะ คุณวาสนา เจ็ดธันวาคม สองห้าสามหก นะคะ เวลาเกิด สิบเจ็ดนาฬิกาตรงวันอังคาร ลัคนาราศีอะไร จังหวัดสมุทรสงคราม
เจ็ดธันวาสามหกสมุทรสงคราม เวลาเท่าไหร่นะจ๊ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาตรงค่ะ
ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ พฤษภช่วงนี้ <coughs> เสาเล็งลักนะครับก็พินพินทุบาทก็ให้ประคับประคองในแง่ความสัมพันธ์กับคู่คนใกล้ชิดและที่สำคัญของคุณเนี่ยด้วยพื้นชะตา อังคารกับอาทิตย์เนี่ยเล็งลักด้วยเมื่อเสา มา จรเล็งลัคนาด้วยก็ฝากระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะช่วงประมาณสองปีจากนี้ไปนะครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะ
แล้วก็ตอนนี้อาชีพนะคะ ขายชุดชั้นในอยู่ดีหรือเปล่า หรือว่าถ้าจะขายของกินนะดีไหม
ของคุณไม่ได้แย่แต่ไม่ได้ดังใจ เลี้ยงชีพได้แต่อาจจะไม่ได้มีเหลือเฟือ ไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าอาภรณ์นะครับชุดชุดในหรือแม้กระทั่งของกินเนี่ยก็ให้ผลใกล้เคียงกันขวนขวายหน่อยพอใช้ได้ครับพอใช้ได้ครับจ้ะ
โชคลาภมีไหมคะ
แต่ถ้าถามในการเสี่ยงโชคไม่เด่นเลยจ้ะ
แล้วก็เรื่องของทะเบียนรถสามคันเลย สองสามหนึ่งเก้า
สองสามในคมในฝักหนึ่งเก้ามีหลักฐานความมั่นคงใช้ได้ฮะ
แล้วก็อีกคันหนึ่ง สี่เก้าสี่แปด ค่ะ
ระวังปัญหาพวกทางเดินหายใจการสื่อความทำอะไรจะติดขัดคู่หลังเป็นคู่ศัตรูใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลขแปด
หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
อันนี้ดีเป็นคู่มิตรและก็เป็นเลขความสำเร็จเหนื่อยหน่อยฮะแต่อาชีพที่คุณทำใช้ได้
อ่า เรื่องงามยามดีวันมงคลค่ะ
เลิกงามยามดีวันมงคลก็ในช่วง <coughs> ครึ่งเดือนแรกตอนนี้ก็เหลืออยู่สองวันนะครับคือวันที่สิบหกมีนาคมสามารถประกอบการมงคลได้เพียงแต่ว่าอัคคานิโรธตกในสตรีผู้ประกอบการมงคลก็ขอให้หลีกเลี่ยงการข้องแวะกับอิสตรีที่เหลือดำเนินการได้นะครับช่วงเวลาที่ดีที่สุด เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยอังคารที่สิบเจ็ดครับวันนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรฤกษ์ล่างมีดิถีที่ดีอย่างวันมหาสิทธิโชค ช่วงเวลาที่ดีที่สุด สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงนี้ฤกษ์บนเป็นภูมิปาโลฤกษ์ด้วยถ้าใครมีการเจรจาในเรื่องของการซื้อขายที่ดินทำธุรกรรมเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถือว่าน่าสนใจแต่คนที่เกิดวันพุธ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ครับ
เอาล่ะนะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีวันมงคลนะคะช่วงประมาณครึ่งเดือนแรกของมีนาคมนะคุณผู้ชมเองก็สามารถเลือกวันที่จะทำการมงคลนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะใครที่อาจจะรับชมนะรายการไม่ทันนะอยากรับชมรายการทุกรายการของ Miracle Channel ย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะคะ Miracle Channel เว้นวรรค ที วี Thailand นะคะรวมไปถึงใครที่อยากจะติดตามนะเรื่องราวความเคลื่อนไหวของ Miracle Channel เองนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวต่างๆช่องทางการรับชมหรือว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะเข้าไปที่
ครับ
Facebook Fanpage Miracle Channel ที วี นะคะและคุณผู้ชมก็ติดตามรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีได้สดๆแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรงก่อนจากกันไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมคนมองโลกในแง่ร้ายจะเห็นความยากลำบากในทุกโอกาสคนมองโลกในแง่ดีจะเห็นโอกาสในทุกความยากลำบากเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ